ตอนนี้เรากำลังติววิชามารยาทไทยอยู่นะคะ
ไหนโชว์สิคะ
การไหว้ก็เป็นการทำความเคารพและทักทายในแบบของไทย จะแบ่งเป็นไหว้พระ ไหว้พระ
เดี๋ยวไว้พระ
หัวนิ้วมือจรดปลาย ปลายนิ้วมือจรดระหว่าง
คิ้ว
ไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่หัวนิ้วมือจรดปลาย
จมูก
ไหว้เพื่อนหรือบุคคลที่เสมอกันปลายนิ้วมือจรดปลายหัวนิ้วโป้งจรด
คาง
คางต่อไปจะเป็นการทดสอบไหว้พระ ไหว้ อาม่า ไหว้ เพื่อน ไหว้ป๊าป๊า ไหว้พระไหว้อาม่า ไหว้ป๊า ไหว้เพื่อน ไหว้อีไก่
ไว้โมโม่
ไว้โมโม่ก็มี
มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะในการดำเนินชีวิตประจำวันทุกคนต้องรับประทานอาหารและบ่อยครั้งต้องทานอาหารรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเดียวกันหรือสถานที่เดียวกันก็ตามดังนั้นควรปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของคนในสังคมเช่น ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดัง
ไม่ใช่ว่าเจ็บ
อย่างนี้ไม่ได้ไม่พูดเสียงดังและขณะรับประทานอาหารกินกินอยู่แล้วพูด ไม่ได้ตะโกนเพื่อนกินอยู่ตะโกนได้อย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ตักอาหารเข้าปากคำใหญ่เกินไปแบบ
อืม อ้าวแล้วข้อนี้เด็กจิ๋วก็ผ่านนะคะ
ผ่านอย่าตักใหญ่เกินไปนะคะ ถ้าเกิดเรากำลังรับประทานอาหารแล้วเพื่อนชวนคุยเราควรทำอย่างไรดีนะต้องทำไง
หันหน้าหนี ไม่คุยด้วย
ต้องทำยังไงต้องเคี้ยวให้หมดปากก่อนแล้วบอกว่า
ไม่คุย
ฟ้องครูไหมคะ
เดี๋ยว ไม่ต้องขนาดนั้นก็คือน้องพิมพ์ก็เคี้ยวให้หมดปากแล้วบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยคุยกันนะคะโอเคไหม
โอเค
โอเค
ผมชื่อ
ต่อไปเขาบอกว่าการทักทายอย่างเหมาะสมดีต่อเราอย่างไรเมื่อเราต้องพบปะพูดคุยกับคนอื่นก็ต้องมีวิธีทักทายให้เหมาะสมนอกจากทักทายที่เหมาะสมแล้วก็ควรจะยิ้มแย้มคนอื่นจะได้รู้สึกว่าเราเป็นมิตรและมีความอบอุ่นใจ เช่นบอกว่าสวัสดี ฉันชื่อน้องพริมค่ะหนูชื่อน้องพริมค่ะก็ต้องยิ้มแย้มหน่อยนะทักทายคุณแม่สิสมมติเราไม่รู้จักกันมาก่อนเรามาทำความรู้จักกัน
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพิม
คุณแม่โตกว่าต้องไหว้ตรงไหนคะเอามือไว้ตรงไหนคะสวัสดีค่ะ
ชื่อน้องพิม
ต้องยิ้มแย้มด้วยเนาะโอเค <laughs> ต่อไปเป็นเรื่องความกตัญญูกตเวที
โอ้อันนี้เด็กจิ๋วมีเต็มเลยค่ะ
กตัญญูก็คือเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นเด็กดีของพ่อแม่นั่นแหละตอบแทนบุญคุณใช่ไหมคะ สังคมไทยอบรมสั่งสอนให้เด็กเป็นลูกที่รู้ว่าพ่อแม่เป็นบุคคลที่ลูกต้องกตัญญูรู้คุณเพราะเป็นผู้ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูด้วยความรักความปรารถนาดี การแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่สามารถทำได้หลายอย่างเช่น
เชื่อฟังคำสั่งสอนพ่อแม่ ตั้งใจ เรียนดูแลเมื่อท่าน อะไร
เจ็บป่วย
เจ็บป่วย
แม่เจ็บป่วยดูแลแม่ไหมคะ ดูแล
เมื่อเช้าเขาน้ำให้แม่กิน
อ๋อเอาน้ำให้แม่กินให้แม่กินยาช่วยอะไรอีก
ช่วยทำงานบ้านช่วยเล่น
ช่วยเลี้ยงกับหมาเลี้ยงหมาช่วย
ดูแลเมื่อพ่อแม่กลับมาจากทำงาน ช่วยพ่อแม่ถือ
เอาแย่แล้วอ่ะ เราไม่ต้องกลับจากทำงานกันนะคะ
ช่วยพ่อแม่ถือของตามกำลังความสามารถ
ออฟฟิศเราอยู่ที่นี่ สามารถบางทีแม่บอกน้องพิมพ์ช่วยถือของน้องพิมพ์ก็ช่วยใช่ไหมคะ
แต่พี่อยากช่วยถือของที่หนักๆแต่แม่ไม่ยอม
แม่กลัวน้องพิมพ์ตกบันไดเก่งมากค่ะ แล้วก็ต่อไป สำรวจตัวเองสิว่ามีความกตัญญูกับพ่อแม่ยังไงบ้างเชื่อฟังคำสั่งสอนไหมคะ
ไหนทดสอบสิครับว่าเชื่อฟังไหมจิ๋วหัวเราะ ร้องไห้ เครียดเครียด เศร้า ตกใจ ดีใจ เขิน เชื่อฟังเห็นไหมคุณแม่